สวัสดีเจ้า มาเน่อเจ้า มาเก็บผักเสี้ยวเจ้า วันนี้ karnda พามาเก็บผักเสี้ยวเจ้า คลิปนี้พามาเก็บผักเสี้ยวเนาะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามเน่อเจ้า ยอดอวบๆ เลยเจ้า นี่ ฟันลงมาแล้วก็มาเด็ดเอาเจ้า มีแต่ยอดอวบๆ เนาะ เอาไปคั่วใส่ไข่ เอาไปแก๋งใส่ชะอมก็แซ่บเจ้า ลำ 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 เนี่ย หน้านี้ก่ำลังป่งเลยเจ้า ช่วงนี้ก่ำลังป่งยอดเนาะ ก่ำลังออกยอดอ่อนๆ กิ๋นอร่อยมากเลยเจ้า ผักนี่ ภาษากลางเปิ้นเรียกผักอะหยัง ผักคูโช ผักอะหยังบ่ฮู้เจ้า karnda ก็บ่ฮู้จักเนาะ ใผฮู้จักว่าคือผักอะหยัง ทางบ้านไหนเรียกผักอะหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปบอกหื้อจิมเน่อเจ้า นี่ยอดก่ำลังงามๆ เลยเนาะ
5 โมงแล้ว
ช่วงนี้ก็สถานการณ์บ่ค่อยดีเจ้า เข้าสวนเก็บผักในสวนกิ๋น ไม่ต้องไปตลาด เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและครอบครัวเนาะ อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเจ้า เปิ้นบ่หยุด เฮาหยุดเองเจ้า หาเก็บผักเก็บหญ้ากิ๋นเนาะ ต๋ามวิถีชีวิต คนบ้านนอกก็จะประมาณนี้อะเจ้า อยู่ง่ายๆ กิ๋นง่ายๆ ฤดูไหนมีผักอะไรก็กิ๋นเข้าไป เก็บกิ๋นเจ้า เอาไปแก๋งใส่ชะอมอย่างแซ่บเลยเจ้านี่ อย่างอร่อยเจ้า ลำ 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 นี่ สวยงามก่อเจ้า นี่ อ่อนๆ เลย ได้เกือบเต็มกะละมัง เอ้ย เต็มกระป๋องแล้วเจ้า ได้เต็มกระป๋องแล้วเนาะ แม่มาเก็บก่อนเจ้านี่ อันนี้ karnda ก็ต๋ามมาทีหลังเนาะ ต๋ามมาเก็บทีหลังเจ้า ก็วิธีเก็บก็คือฟันกิ่งลงมาเลยเจ้า ตัดกิ่งลงมาแล้วก็มาเก็บอยู่ข้างล่างเลยเจ้า เพราะว่ายิ่งตัดยิ่งแตกยิ่งงอกแล้ว ยิ่งเฮาตัดกิ่งเปิ้นยิ่งงอกแล้ว ยิ่งแตกออกใหม่เนาะ
ยังบ่เด็ดเลย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะเจ้า นี่สวยงามก่อเจ้า
เด็ดอยู่อะ อันตี้เด็ดก็เด็ด อันตี้ลิดก็ลิด
เดี๋ยวไว้เจอกั๋นใหม่คลิปหน้านะเจ้า สำหรับคลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงแต่เท่านี้ก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย